My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SAMBA Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายรูปแก๊งนะครับ แก๊งดูไบอะครับวันนี้มาครบครับมาครบ ก็เป็นพันธมิตรกับแก๊งโจร500นะ ก็อยู่แล้วนะ แก๊งผมก็กำลังจะเป็นเศรษฐีนะโดยเฉพาะพี่คนเมื่อกี้โคตรรวยเลย <laughs> ไม่เอาเงินมาแจกคนในแก๊งคนละ 2,000 เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปกันเลยนะว่าจะถ่ายตรงไหนนะ ก็นี่เขาบอกให้มาถ่ายกันตรงนี้นะตรงฟู้ดแพนด้า นี่ตรงนี้มันเป็นศูนย์อาหาร <laughs> ยังไงพี่ฟู้ดแพนด้า
ชุดละ400ครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ชุดละ400
ผมยังไม่หมดครับมันเหลืออยู่
อ๋อ
อันที่ให้ผมยังไม่หมดเลยพี่ ทั้งเฟรนช์ฟรายใช้งานดีมากพี่รับรองผมมาซื้ออีกเนี่ย
ผมบอกพี่บอกแล้วงานดี
โคตรอร่อยโคตรอร่อย
ขาวมากเลยพี่
ขอเบอร์หน่อยพี่ ผมขอเบอร์พี่ไว้หน่อย
ส่งแอปมาเลยครับส่งแอปมาเลยในแอปมาเลย
ได้ครับพี่
ก็รอคุยกันนะครับว่าจะถ่ายตรงไหนนะนี่ก็คือแก๊งผมนะ ก็มาทั้งหมด7คนมั้ง1 2 3 4 5 6 7กับผมแล้วก็8 9กับ แก๊งโจร500 2คนก็เป็น9คน
ไปดีกว่าไม่อยากพูดด้วย
นี่
ผมก็ไม่ได้อยากพูดด้วยหรอกครับ
อ๋อไม่ใช่พี่คนนี้ไม่ใช่แก๊งผม
ไม่ใช่คนนี้
ดำนี่ไม่ใช่แก๊งผมนะ
คนนี้ไหมอ่ะ
แก๊งผมก็มีคนนี้หนึ่งนะครับ
พี่เจมบ้าพี่เจมบ้า
ก็มี8 9คนนะ
พี่แซม
ว่า
แซม
ว่า
เฮ้ยเสียงคุ้นๆ
เราไปเปิดเลยไหมพี่
เสร็จแล้ว
เราเปิดเลย เราวิ่งไปเปิดเลย
เปิดใครเปิดใคร
เปิดนั่นแหละคนที่
เอ้ามันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
คนที่ปาดหน้าพี่
อ๋อเหรอมานี่มานี่มานี่ ตอนนี้ก็มีเรื่องนะครับคนผมเส้นๆเขามาปาดหน้าแก๊งผม
อะไรนะครับก็คุณตัดหน้าผมเปล่านะผมขับผมดีๆนะ คุณบังหน้าผมเปล่า
รอโทนี่มาคุยกันครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับว่าค่อยคุยครับ
โทนี่อยู่ไหนไปตามโทนี่มาดิ
ค่อยคุยครับค่อยคุยครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องนะครับกับคนนี้นะ
มันจะไปแล้วน่ะ อย่ารีบไปดินาย
ทำไมอะครับ
ใจเย็นพี่ไปเฮ้ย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 
ขวางรถผมเปล่า
เฮ้ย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 
เจ็บไหมน่ะ
เฮ้ยคนนี้เกลียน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 
ถอยหน่อยค่ะ ตัวนี้มันชนเราเมื่อกี้
ฟังก่อนดีฟัง
เฮ้ยเฮ้ยฟังก่อนฟังก่อน
มันชนเรา
ชนทำไมครับชนทำไมชนทำไม
มาขวางรถผมเปล่ามาขวางรถ
มันชนเราเมื่อกี้
มาขวางรถผมเปล่ามาขวางรถผมเปล่า
ผมไม่ได้ขวาง
มาขวางหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่ได้ขวางแล้วชนได้ไง
มีเพื่อนเห็นมีเพื่อนเห็นถามเพื่อนดู
ไม่ได้ขวางเลยยืนอยู่ข้างรถยืนอยู่ข้างรถ
ยืนอยู่ข้างรถ
แล้วชนได้ไง
ยืนอยู่ข้างรถนาย
แล้วโดนชนได้ไงโดนชนได้ไง
ชนได้ไง
อ๋อก็ตะบันรถมาขนาดนั้นน่ะ
เอ้าตั้มมายืนข้างรถผมหรือเปล่าเอาผมจะไปก็ลองผม
ไปก็บอกดี
เอาก็มาขวางรถผมมาผมขึ้นรถผมจะไปหรือเปล่า
ปะเลเบลปะไม่ไหวแล้ว
ผมไม่ได้ขวาง
ไม่ต้องเลเบลหรอก
เลเบลก็ได้นะ
ทำไมอยู่มาใหม่แล้วทำไมหรอ
โอ้ยไม่ทำไมแล้วไม่ทำไมแล้วไม่ทำไมแล้ว
เออทำไมหรอครับ
ไม่ครับไม่ต่อยครับไม่ต่อยไม่ชอบต่อย
แกต่อยก็ได้
ไม่ชอบต่อยคนไม่ชอบต่อยคน
พี่แซมไม่หน่อยพี่แซม
ไม่ชอบต่อยคนครับ
ตัวนี้เมื่อกี้มันชนเราด้วยเมื่อกี้
มาขวางรถผมหรือเปล่าครับ
ไม่
ผมไม่ได้ขวาง
ไม่
ผมยืนอยู่ข้างรถ
ครับฮัลโหล
มานี่ก่อนครับมาฟังเจ๊พูดมาฟังเจ๊พูดก่อนมาฟังเจ๊
ใครครับใคร
นั่นน่ะคนนั้นน่ะคนเจน่ะไปฟังเขาพูดดิ
โอ้
โอ้ขี่รถชนเมื่อกี้บอกว่า
ไปถ่ายรูปดีกว่าไปเดี๋ยวเวลา
ไปค่ะไปขายยาต่อค่ะ
โอเค
เดี๋ยวพี่แซมมีเงินเท่าไหร่
นะฮะ
เงินเท่าไหร่
ไปขายกับโอมาเมื่อกี้ได้ 15,000ได้ 15,000เมื่อกี้
ขอยืม20,000
ฮะมี 15,000
จะไปซื้อจุด
มี 15,000
ซื้อจุดก่อน
มี 15,000
เฮ้ยรวยไพ่เว้ยเลี้ยงหลี่เว้ยรวยไพ่เลี้ยงหลี่
ถ่ายรูปตอนไหนวะ
โอ้ยเมื่อกี้ผมเปิดแล้วนะ
สวัสดีสวัสดีนาย
ก็เมื่อกี้คนนี้ก็มี
พี่แซม
เรื่องกับแก๊งบุญนะ
เมื่อกี้นี่ผมเปิดแล้วนะ นี่ผมเปิดเมื่อกี้น่ะผมต่อยตบเร็วจริง
เอาเมื่อกี้
ฮัลโหลรถผมขึ้นได้ไงครับฮัลโหล
ขอโทษครับขอโทษครับ
รถผมขึ้นได้ไงครับ
ขอโทษครับ
อะไรนะขับแล้วก็หาว่าผมชนอีก
เดี๋ยวเช็ดให้ครับเดี๋ยวเช็ดให้
ไม่ต้องครับขอบคุณครับไม่ต้องขึ้นก็พอ
ครับครับครับ
เอารถไปถ่ายรูปปะ
มันก็กวนตีนเรานะครับไอ้คนนั้นนะอยู่บนรถคันนั้นไม่รู้
เอารถไปถ่ายรูป
ก็ IC นะอย่า OC IC นะ
พี่แซม
มา
เอารถจอดไปถ่ายรูปน้ำไป
ให้บอก
มาลูกคนนี้บอกนะ
เอา
ใครมาบอกนี่คนนี้ลาบอกไปเอารถจอดไปถ่ายรูป
เดี๋ยว
User joined your channel.
เจ๊อย่าขึ้นผมนะครับ
ไออเขาเป็นโควิดจะได้ถ่ายตรงไหนนี่
ไม่รู้มัน4-5 ทุ่มแล้ว
พี่มัน4-5 ทุ่มแล้วจะได้ถ่ายตอนไหนเนี่ย
จะบินแล้วเนี่ยเขาจะถ่ายตอนไหนเนี่ย
เร็ว
เดี๋ยวมันก็รีถามเขาดิจะถ่ายตอนไหนนี่พี่ครบแล้วนะ
พี่ถ่ายตอนไหนวะ
เฮลี่ปะไปเลยปะ
เฮลี่ตัวนี้ถ่ายตอนไหนตัวนี้
ไปซื้อจุดแล้วนะพี่เตรียมตัวเลย
ซื้อจุดแล้วใช่ไหม
ครับ
รู้จุดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จีด้วยพี่จีเอเย็น
ไปดิไอ้นี่
แล้วจะได้ถ่ายรูปไหมเนี่ย
ไปเนี่ยเบิกรถมาทุกคน
ไปถ่ายรูปมา
ใครมีรถไปเบิกมาใครมีรถไปเบิกมา
ก็น่าจะเอาเบิกรถแล้วไปถ่ายรูปนะดูท่าแล้ว ก็เมื่อกี้ก็ไปซื้อจุดแบบ งานมืดมานะครับ <laughs> ก็ไม่บอกนะงานมืดคืออะไรก็ไปศึกษามาเองนะ <laughs> งานมืดก็คือพวกยาแหละ เมื่อกี้ก็เอาเงิน20,000ไปซื้อจุดมาก็ได้จุดละ ได้จุดโพยาแล้วนะ ต่อไปพวกเราก็น่าจะทำยาดูท่าแล้ว <laughs> น่าจะเป็น A ใหญ่อยู่
เอาไปแต่งซะบ่
เขาไปซื้อจุดโปรเซสยาแล้วเมื่อกี้
ให้เงินนะ
เขาซื้อจุดโปรเซสยาแล้ว
วางไหนเขานำไปขนบ่
เดี๋ยวต้องไปหาเงินก่อนมืออื่น เขาวุ่นวายมากนะครับตอนนี้เพราะคนมันเยอะ เดี๋ยวงั้นไปเจอกัน ตรงจุดถ่ายเลยก็ได้นะ ไป ก็เราน่าจะไปถ่ายอยู่สอนอนะดูท่าเราได้ยินพูดว่าจะไปถ่ายอยู่สอนอ แล้วโคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่ไงถึงแล้วถึงสอนอแล้วถึงสอนอแล้ว อยากเกรียนว่ะ <laughs> อ๋อ ชวนกันแล้วทีนี้
ขอเข้าหน่อยครับขอเข้าหน่อย
ดูมาถ่ายอยู่สอนอ <laughs> อยากเกรียนเลยว่ะ นี่นะครับคือ มันต้องถ่ายให้สมชื่อไงครับก็ชื่อแก๊งมันบอกอยู่ว่า fuck the police นะครับ
จะถ่ายจริงๆเด็
<laughs> ถ่ายทั้งสอง
ข้างใน นี่กูเอาท่านี้เลยท่านี้เลย ท่ากำลังปัดท่ากำลังปัดคอนะ นี่ท่านี้เอ้ย เห็นไหมน่ะ
นี่
เดี๋ยวไปถ่ายข้างในดิถ่ายข้างในดิข้างใน
ตำรวจน่าจะไม่มีตำรวจนะครับตอนนี้เดินมาถ่ายได้ <laughs> โคตรเท่เลยวะเยส ครับผมหาท่าก่อน
User joined your channel.
ตอนนี้ผมก็ได้ท่าถ่ายแล้วนะ <laughs> ท่านี้แม่งเลยอย่างเท่ว่ะเข้ากับสอนอดี
กำลังปาดคอนะเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะ กำลังปาดเลย
รอรวมกัน
หาท่าก่อน
เนี่ยท่านี้เกิดสุดแล้ว
ถ่ายตรงไหนตรงนี้เหรอ
ถ่ายข้างในอยากถ่ายข้างใน
ไหนบอกว่าหน้าสอนอไงแล้วรถตำรวจจอดเต็มเลยเนี่ย
อยากถ่ายข้างในอยากถ่ายข้างในข้างในกรง
ไปถ่ายตรงหน้ารถตำรวจก็ได้นะพี่ไปที่
ลูกพี่ครับ
เราก็น่าจะถ่ายตรงหน้ารถตำรวจนะดูท่าแล้ว ไปที่ เอานี่ใครวะเสียงเดียว
โอ้ยดูใบตีไปเนี่ยคนละแก๊ง
<laughs> แล้วทำไมเขาเป็นแบบนั้นวะ นะ
เร็วไปยืนเอ้าเขาจะดันทำไมเนี่ย
จัดตำแหน่งอะไรกัน
บอก มึงบอกเขาจัดตำแหน่งดิ
รีบจ่ายเลยรีบถ่ายเลยครับ
จัดตำแหน่งมัน
ได้เป็นใคร
มันจะได้ถ่ายไหมเนี่ย
ไปเร็วๆเขาบอกให้จัดตำแหน่งเร็วถ่ายรูปแล้ว
มาถ่ายรูปก่อนพี่ถ่าย
ไปถ่ายรูปป่ะไอเนี้ยไหนวะ วางก่อนก็ได้ปะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เฮ้ยอย่าซีอย่าบัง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 
นายกจับตอนผมเนี่ย
สองคน
จับตอนนี้เลยนายก
สองคนนะอย่าบังสองคนข้างหน้าอย่าบัง
ไม่บังไม่บังไม่บัง
มันเกะกะ
ดึงไปเลยดึงไปเลยนายกดึงไปเลย
บังพี่จีไหม
ไม่ใช่รถพวกผม รถไอหมอไอหมอ หมอหมอ หมอหมอ หมอเอารถถอยนะครับ
ทำไม มาแค่นี้เองเหรอ
หมดแล้วใช่ไหมฮะโอ้ยรถตำรวจมายังไงฮะ
ฮัลโหล
ไข่หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยแจง
ฮัลโหล
ครับครับ
เข็นไปทางขวามั้ย
ไปทางขวา
ไปนั่งที่ไฟนี่มันชิดกันเกิน นั่งที่ไฟรถอ่ะ
อันนี้
ครับครับ
ฮะ
หัวหมู
ครับ
ผมให้ยืมไม่ได้แล้วกัน
ผมถอดไม่ได้ผมอยากได้หน้าหล่อๆผมคืน
แป๊บ
นั่นแหละเท่
ผมอยากได้ผมแบบเนี้ยลูกพี่ เนี่ยผมแบบเนี้ยสีแบบเนี้ย
อ่ะผมให้ยืมไม้เบสยืนถ่าย
ไอ้เหี้ยเค
โอ้ยได้ถือวะอยากถือบ้างจัง
คุณถือเลย
ถ่ายด้วยได้ไหมครับ อยากหล่อ
อะไรครับ
อยากเล่นครับ
อยากหล่อก็มาวะ
ตำรวจ
เนี่ยโอแล้วโอแล้วโอแล้ว
เอาท่านี้นะครับเอาท่านี้
โอแล้วโอแล้วมา
เนี่ยผมยกบ้องแบบนี้ครับ
ได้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  เจ๊หลบเจ๊หลบ
เฮ้ยอย่าถ้าเมื่อกี้ไล่หมดนะเมื่อกี้
ได้ท่านะ
เคยเห็นท่ามา
โอ้โห เกิน
ปรับโลกแป๊บนึงอยู่นิ่งนะ
นี่ครับอย่างนี้เลย
สอง
อย่างเท่อะ
หายตัวถ่ายเดี๋ยว
ถ่ายรูปแก๊งขึ้นปกเวลาเข้าเซิร์ฟนะครับ อย่างจับ
ได้ยินนะที่พูดได้ยินนะ ได้ยินที่พูดนะ
เอาฟ้าหมุนกันแป๊บนึง
คุณนายกครับถ้าเปิดไฟรถตำรวจทั้งหมดจะสวยมากเลย
ไม่ต้องหรอก
โคตรดังดังเลยอ่ะ
เปิดวอหน่อยครับเปิดวอหน่อย
ใช่ครับต้องเปิดวอครับเปิดวอหน่อยครับ
ไม่รู้รถใครรถใครบ้างอ่ะ มันล็อกอยู่อ่ะ
เปิดมันหมดเลยลูกพี่
คุณนายกครับเปิด
ไม่ต้องเปิดได้ปล่อยแม่งเถอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นายกผมขอเทสทีนึงได้ปะไอ้ไม้เบสบอลเนี่ย
ฮะ
ผมอยากหวดหน้ามากเลย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยมึงหันไปหาพ่อมึงเหรอ
นายกว่า
เหรอ
เอามาครับ
นายกวับไปไหนแล้ว
เขาถ่ายล่องหนปะ
ไม่ติดเป็นตำรวจนะ
ตอนนี้ก็ได้ท่าแล้วนะครับ ก็รอนายกถ่ายให้นะ
พูดอะไรวะไม่ติดเป็นตำรวจ
เออได้ยินอยู่เขาพูดอะไรเมื่อกี้เขาบอกมัดรวมกันมาให้หมด
ไหน
เอาหัวหน้าแก๊งไปไหนวะ
เขาพูดอยู่
ไม่ถ้ามีคนหนึ่งหันหลังให้มันเห็นโลโก้ไม่ยังสวย
ปล่อยเนี่ยแหละ
คนไหนพูด
ถ่ายตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเช้าแล้วดูยังไม่ได้เสร็จเลย
อ่ะเราดูห้องรูปมิตรภาพ
โอเค
สี่เมือง
นายกฮะ
โอเคนี่ว่าไง
ผมขอหวดทีนึงนะ
เอาตอนนี้ก็ได้ถ่ายเสร็จ
ดูรูปก่อนโอเค
ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ารูปจะสวยไหม
โอ้ยแซมไม่มาแซมมา
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง SAMBA CHANNEL
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ผมยึดเบสคืน
บ๊ายบาย
ขอเตือน
ตีใครอะ
What the fuck?